สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเนาะมีแนวทางจากลาวพัฒนานะครับ ครับลาวพัฒนานะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อครับเชียงยาพาเลาะครับ ตามต่อนะครับเนาะครับตามต่อของลาวพัฒนาด้วยครับเด้อครับ วันจันทร์แหละครับวันจันทร์ที่สี่ครับ ครับ ของ คลิปนี้ก็เป็นของ เกอุดรล่ะครับ ครับลาวพัฒนาเกอุดรนะครับเนาะครับ ลาวเด็ดลาวดีลาวเด่นมากครับลาวพัฒนาครับ เข้าตลอดเข้าทุกงวดนะครับเป็นลาวพัฒนาด้วยครับเด้อครับ ครับ แรกนี่แหละครับสองทุ่มสามทุ่มเนาะพอได้เป็นค่ากับข้าวกับน้ำครับ ครับ พอได้เป็นค่ากับข้าวกับน้ำค่ารถค่าลาไปให้ลูก ให้ลูกไปโรงเรียนเนาะครับเนาะครับเป็นของลาวพัฒนาด้วยครับเด้อ ครับเน้นย้ำ สำหรับรัฐบาลไทยก็ ก็สิมีมากตามไปเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับเจอุดร เจอุดรกับเข่านะครับเนาะงวดที่แล้วงวดเมื่อกี้นี่งวดวันที่หนึ่งกันยายนก็เข่าเต็มๆนะครับของเบิ่น รัฐบาลไทยเด้อครับเด้อ ติดตามไว้สำหรับเจอุดร ครับเจอุดรดีเด่นมาตลอดนะครับอยู่ในตลาดเมืองทองนะครับ เจเจตลาดนะครับเนาะครับ ครับบัดนี้เราก็ขอมาเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับเด้อสำหรับตัวเลขของเกเกใหญ่เพิ่นส่งมานะครับเนาะนี่ครับ ตัวน้อยผมก็สิเขียนตัวใหญ่แหละครับ ครับ เลขเกเมืองทองครับ ครับ เขามาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเด้อบัดนี้ครับ ตัวเลขเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ลาว พัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ จะจำสับสน ครับ งวดวันที่ สี่ ทับเก้า ทับหกหกแล้วครับเนาะ บ่สับสนดอกครับ สำหรับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับลาวพัฒนา ครับ เกอุดรเด้อครับเด้อ เกอุดรครับ เป็นลาวพัฒนา เลขเพิ่นก็เข้ามาตลอดนะครับ ดีมาตลอดเด่นมาตลอดแหละครับ ครับ เจ๊อุดรนะครับเด้อครับเลขงามๆสำหรับเลขเจ๊อุดร ครับเลขเจ๊อุดรก็บ่มีหลายคู่แหละครับทั้งหมดเนาะครับเนาะ ครับ รูดเพิ่นก็ให้รูดตัวเดียวแหละครับครับ สำหรับเลขเจ๊อุดรครับ รูด วิ่งเลยครับ วิ่งรูด บ่ต้องมากมายบ่ต้องหลายตัวนะครับเด้อเจ๊อุดร รูดสองครับ รูดสองครับ สองตัวเดียว งามๆครับ รูดสอง จับคู่มาให้ก็มี หนึ่งสองสาม มีหาคู่นะครับเนาะมีหาคู่ครับ จับคู่มาให้ก็มีหาคู่เด้อครับเด้อครับ ก็มีอยู่ สองศูนย์ สองสี่รูดสองครับรูดสอง ก็มีอยู่สองศูนย์ สองสี่ ครับ สองสี่ สองสอง สองสองเนาะครับเนาะ สามสอง สามสอง หกสอง รูดสองครับตัวนี้เพิ่นจับมาให้เด้อครับเด้อ เก้าสอง ครับ มักตัวใดก็ เอฟ ซี ก็จัดเอาครับ เก้าสอง เจ็ดสอง ก็เจ็ดสอง สี่เจ็ด ครับ สี่เจ็ด เจ็ด เจ็ดหก เจ็ดหก หกสี่ ครับ สำหรับเลขสองตัวก็มีสอง สองตัวนะครับเด้อ สามตัวครับสามตัวเลขสามตัวมี เจ็ดสองสี่ ครับ เจ็ดสองสี่ สอง สี่สอง ครับมักตัวใดกระจับเอาครับคัดกับพานนะครับเด้อทางช่องเสนอมาเป็นเพียงแนวทางครับ ครับสำหรับเลขเกอุดรครับ ครับ เป็นกลมมาให้กับ กลมหนึ่งหกสี่ กับสองศูนย์แหละครับ กลมมาให้เนาะครับเนาะ เด่นเด่นมาให้ครับ สำหรับเลขกันก็เพิ่นก็มีเก้าสองนะครับเด้อ เก้าสองเลขกัน หกสองครับ เป็นตัวร่องครับเป็นตัวร่องตัวกันไว้เนาะครับเนาะครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขของ เกอุดรแหละครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับ ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดคัดกะผ่านครับสำหรับเลขสามตัวก็มี เจ็ดสองสี่ สองสี่ สองสี่สองครับสองสี่สองงามๆแล้วครับเนาะครับ ครับพอได้เป็นค่ากับข้าวกับน้ำด้วยครับเด้อครับ ขอให้โชคโชคมันๆทุกผู้ทุกคนครับผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ช่องเชียงยาพาเลาะขอให้โชคโชคเฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เกอุดรจัดมางวดนี้ครับ วันที่สี่เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่สี่เกอุดรจัดให้ วิ่งลูดลูดสองเนาะครับเด้อ ครับลูดสองจับคู่มาให้ค่ะ สองสองศูนย์สองสี่สองสอง สามสอง หกสองเก้าสอง เจ็ดสอง สี่เจ็ด เจ็ดหกหกสี่นะครับเนาะหกสี่คมให้คมให้มาสองคมครับ ร่องกับสองร่องเนาะครับเนาะครับ เหล็กร่องครับเหล็กร่องของเพิ่นกับหกสองเก้าสองแหละครับ เหล็กกลมกับหกสี่ สองศูนย์แหละครับครับ อย่าลืมนะครับเด้อ วิ่งลูดเลยครับ ลูดสองครับงามๆ ไปงามๆเลยครับงวดนี้ครับ ครับ อันนี้เป็นชุดของ ลาวพัฒนาครับ งวดวันที่สี่ วันจันทร์ที่สี่เนาะครับเนาะครับ สุขโชคมันหมานเด้อครับสาธุขอให้ทุกคนปังๆทุกคนเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้ว ครับ พ่อปู่เพิ่นก็สิให้ละครับ ครับ คืนนี้ส่องเสียงยาพาเลาะกับฝันฝันดีอยู่ครับฝันเห็นพ่อปู่ศรีสุโธ ครับ ขอให้ เอฟ ซี ปังๆทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วผู้ใดเข้ามาเบิ่งในช่องเชียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะก็อย่าลืมกดติดตามครับกดแชร์ให้นำนะครับ ครับเพื่อมีกำลังใจเนาะครับเนาะ ครับสู้ไปเรื่อยๆนำกัน ก็มีเลขลาวครับ ไทยล่ะครับรัฐบาลไทยครับ ก็ทางช่องก็บ่ได้นำให้เล่นการพนันหรอกครับ ครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะเผยแพร่เป็นเพียงแนวทางครับ พอได้ค่าครับเผากับน้ำครับ ผู้ละนิดละน้อยพอได้ค่ารถให้ลูกไปโรงเรียนนะครับเนาะครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เชียงยาพาเลาะขอให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆเด้อครับเด้อค่ำคืนนี้มื้อแลงนี้ครับครับมันหมานทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุครับสวัสดีครับ